ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์นะครับ หรือว่าผู้ใฝ่หาความรู้ทุกๆท่านนะครับเนาะ ตอนนี้หนังสือโน้ตพิณนะครับ บายครูวัฒน์นะครับ EP 1 ถึง EP 28 นะครับเนาะ กะเป็นคลิปที่ผมสอนนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ มีอย่างแน่นะครับ เอามาเบิ่งอย่างละเอียด ตอนนั้นมาถ่ายรูปให้เบิ่งนะครับ มันก็สิบ่ชัดปานใดนะครับ อันนี้ปริ้นแบบพิเศษนะครับ สั่งเฮ็ดแบบพิเศษนะครับ ก็สิคมชัดแน่จักหน่อยนะครับ ก็มีนะครับ การฝึก EP ต่างๆนะครับเนาะ มีสารบัญบอกนะครับ มีสารบัญบอก มีเป็นลายเล็กๆน้อยๆนะครับ พอเป็นแนวทางนะครับ อันนี้เป็นเล่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิมีเล่ม 2 เล่ม 3 ตามมานะครับเนาะ นะครับ นี่ครับ แต่ละแบบฝึกหัด แต่ละ EP แต่ละคลิป หรือว่าแต่ละโน้ตนะครับ จะมี QR code เพื่อที่ว่าเฮาสิลิงก์เข้าไปเบิ่งวิดีโอได้อีกนะครับเนาะ นี่ครับ มีเทคนิคต่างๆ มีโน้ตให้พร้อมนะครับ อันนี้ถ้าผู้ใดสนใจก็นะครับ สามารถทักมาได้เลยนะครับเนาะ โทรศัพท์ก็ได้ หรือว่านะครับ มาทัก ID Line ก็ได้นะครับ อันนี้ ID Line ผมนะครับ หรือว่าสิเป็นนะครับ ทัก Facebook ผมก็ได้นะครับเนาะ โอ้ ส่งอีเมลก็ได้ ทัก Facebook ก็ได้นะครับ ติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ มีผู้สนใจมากกว่า 30-40 คนแล้วนะครับเนาะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ <laughs> กะยินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่านนะครับเนาะ เดี๋ยวเล่ม 2 เล่ม 3 กำลังสิตามมานะครับ อันนี้เล่มแรกนะครับเนาะ จักบาท ปกติผู้ลางคนถามนะครับ 350 บาทนะครับเนาะ 350 บาทนี่รวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ใดสั่งกะโอนเงินแล้วกะสิได้ส่งของให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหลายๆ ผู้ใดมักกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแม่พี่น้อง ให้ลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นใฝ่หาความรู้นะครับ อยากสิได้หนังสือไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ในการฝึกดีดพิณนะครับ ก็ติดต่อได้โดยตรงที่ผมเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมหลายๆนะครับ ขอบคุณครับ